ได้หนึ่งตัว เอาดีก็มาดีก็มาดีโคคามังกุเจ้าด้วยป่ะโคคามังกุเจ้าอีกตัวป่ะล่ะ อ่ะฮะโอเค พ่อมาแล้วอุ้ยสองตัวเหรอ เฮ้ยปิดขังตัวเองเหรอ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  ฮัลโหลนะ เอาครับสวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับเกม POKEMON UNITE อยู่กับผมดีวัฒน์นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวมุกคุงโง่ มาเข้ามาในเกมแล้วไปไหนดีนะ ไปไหนดีนะ เอา โอเคโอจะป่าแล้วโอเคโอเคได้หมดได้หมด เอ้ยอย่างนี้ตายนะนี่อย่างนี้ตายนะเนี่ยตายนะเนี่ยอ้าวไม่ตาย กด skill ทุกอย่างที่มี โอเค เพื่อเป็นงานหวานนี่ตาธรรมดานะเนี่ยถ้าเป็นแรงจะได้ดาวไหมเนี่ย ถ้าเป็นแรงก็ได้ดาวไปแล้วครับ โอเค ลืมดูว่าข้างล่างเป็นแทงข้างล่างเป็นแทงกับ support เดี๋ยวลงล่างเดี๋ยวลงล่าง ตายปะเนี่ยตายปะเนี่ย ยัง พี่เคียวยากครับนอนๆกลับบ้านก่อน ได้หนึ่งตัว นี่ ตอนนี้ก็ได้ โคคามังรู้โคคามังรู้อย่าห้าวนะอย่าห้าวนะ อย่าห้าวสะดุ้งโยกนะ นี่เนี่ยตำรวจรัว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  นี่ดังฟรีอีกจะปอก เวสเซอร์ลิฟ เฮ้ย พ่อมา เอาดีก็มาดีก็มาดีโคคามังรู้เจ้าด้วยป่ะโคคามังรู้เจ้าอีกตัวป่ะล่ะ อ่ะฮะโอเค easy โบ หยอก เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารจำไว้ โคคามังรู้โคคามังรู้โคคามังรู้นี่แน่สตันสตันสตันหน้านะสตันหน้านะโคคามังรู้ เอ้ยบนเขาได้ เออจะเอาก็ได้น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 ะ ต่อให้ดังอีกรอบหนึ่งเลยโถ รวงรัวรัว ตีแบบตีรัว เฮ้ย40ไปอิ่มอิ่ม เอาให้หมด อย่าให้เหลือ เซตนี้ก็ดีนะตีด้วยแล้วผลักศัตรูสตันนานอยู่ เอาให้เบิร์ส ดังหน่อยแต่ดังนะ เครื่องเดียวเปล่าจะเครื่องเดียวจะเอาเปล่า อ่ะเครื่องเดียวจะเอาเปล่าจะเอาเปล่าเกิดนะเกิดนะ เนี่ย เอาอีวาพังเลสเอ้ยเอานี่ดีกว่า มิซึฮันนี่ โอเคไปเอาอีวาพังเลกันดีกว่า มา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  พ่อมาแล้วอุ้ยสองตัว เอ้ยปิดขังตัวเองเหรอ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  ไปเอาเต่าดีกว่า ทำไมเขาเล่นเหมือนบอทเลยหรือว่าเจอบอทวันนี้ ทำไมพูดไปเดี๋ยวจบเกมจะแพ้ นี่ขี้รัวขี้รัวนี่เอาสโคปเลนมาก็ขี้รัวอย่างเงี้ย อ๋อเคอรี่อ่ะนี่รัดด้วย เอาไง พ่อซาโตชิเอาไงพ่อซาโตชิ อุ้ยพ่อซาโตชิมาไวเกิน ช่วยด้วย ผลักไปนี่ไงสตันอย่างนาน มีใคร ตายนะตายนะตายนะ นี่ดังต่อ ต้องรออ่านนะ แตกไปดีแตกไปดี ไอ้กระไบกระไบ กระไบจะเอาเปล่ากระไบ อยากลองสู้กับมังกรว่ะ อยากใส่เดี่ยวกับมังกรนะครับนอนๆมาดิ เอาดีแย่งด้วย เอาผักนะผักนะ โอ้ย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 ทำไงทำไงทำไง โอ้ถ้ามีเลสนี่ปวดนะมีเลสปวดนะ นี่พูดถึงก็มาเลย เอาเปล่าพ่อซาโตชิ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  ก็มาดี เอา เอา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  เล็ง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  ตายหมดอ่ะตายหมด ชนะชนะ ได้ทันเดอร์ก็คือชนะครับมา ขอเก็บแต้มอีกหน่อยนะแคน อ๋อเพื่อนไม่ออกมาเลยเพื่อนยอมแพ้ป่ะเนี่ย นายอย่าเพิ่งยอมแพ้ดินายเกิดเป็นคนนายต้องสู้ดิ ไม่รีบไปดังอีกเดี๋ยวก็ตายหมดอ่ะ อ๋อตีนะป้อมดันนะดันนะ มีเลนนะมีเลนนะมีเลนนะสิบโลนะ10โลนะ เออตายคาบ่อ ตายคาบ้าน เอาดีเครื่องเดียวเอาเปล่าอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 ตาย เออ โอเค มันเอากูได้เอาใช่ไหม อ้าวยอมแพ้ยอมแพ้แล้วบอดไหมเนี่ยบอดเปล่า ไม่บอดนะไม่บอดนะไม่บอดนะ เหมือนเก่งอ่ะไอเวน เอาละครับก็จบไปแล้วกับคลิปรีวิวจูไนเปอร์เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนถ้าชอบกดไลค์ Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยกด Comment ด้วยผมชอบอ่าน Comment เยอะๆคราวหน้าเป็นคลิปอะไรกดติดตามมาผมด้วยนะครับโอเคครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย